สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง ช่อง YouTube ครัวไตเรากระบอกนันนนสตาครับ บรรยากาศยามเย็นครับ หลังจากเกี่ยวเขาแล้ว สิมาสาปลาน้องครับ สาปลาน้องทราย ผ่านสม เบื้องที่เราพูดได้นั่งบุเห็นยังอยู่หันนั่น ผู้ใดนั่งอยู่หันบ่หรอครับ ไปบ่ได้บ่นี่ ผู้ใดแงกเพื่อน โอ้ยมึงมาบ่ได้มึงยังสิมาอยู่เนาะบักนี่แม่
บ่กล้ามันหลายมือน้อย
มันหลายมังน้ำบ่ทันบกอยู่เขาสิจับมืออื่นเช้าหุ่น
โอ้โห
มันเป็นหยังกันน่ะหันหน้ามาเบิ่ง
ฮะ
มันเป็นแนวใด
มันเป็นจังซี่แหล้ว มันเป็นหยัง
<laughs>
โอ้ยกัน โอเค
ไปย่างไปเพื่อน มึงคอยย่างมาเด้อ
เนี่ยมาสู้จริง
สู้หมางบอกกูเฮ็ดเบียกกูอยู่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวมึงคอยย่างไปเรื่อยมึงจังเดี๋ยว ไปอัปเดตให้ พี่น้องเพิ่นเบิ่งกัน สาป้าน้องครับ สา เขาเรียกว่าโนหน้า หน้าโนนเรือสวงครับหน้าโนนเรือสวง หรือว่าหน้าบ้านครับ มากับทีมงานสะผ่านได้เนี่ยบุ เขาก็นอนตื่นพี่น้องเอ้ย มาประท่านเขา ก็นอนตื่นครับ โอ้วันผู้ใดวะ มากับ พานนวิน พานท็อปครับ แล้วก็เครื่องสูบน้ำทอสามครับ มาครับ ผู้เจ้าของสาเพิ่น นี่แหละครับสา สาไว้เหมือนเสาจึงเสียมาจับครับ ติดตามติดตามด้วยพี่น้องด้วยครับเดี๋ยวจะอัปเดตอีกเที่ยนึงครับ นี่พี่น้องเอ้ยกำลังทายไปเรื่อยๆครับไปกำลัง สาไปเรื่อยๆครับ สากับว่าไงหรอครับ ผู้ในผ่านสมเรากำลังเขี่ย
ให้เขาหน่อย
น้ำหมักจับเราอยู่
เขาหน้าบ่
มือนี้เล่านิ่งแห้งครับวันนี้ครับ ตั้งใจว่าเสียมาสาจุ่มว่านละเมื่อวาน วันเอเลยครับ บรรยาก มาลำดาบมันนี่บรรยากาศตอนเย็นครับ คือว่าหยาออกแล้วว่าท่านท็อป
ยาก็ได้เราจับก็ได้
เขียงเขียงเขียงหยาครับ ใส่ห้อยควายลงบ่องใดนี่ ทางเก่ามันนี่บ่ ลงห้อยเก่ามันนี่บ่ โอ้ย ผู้หนึ่งเฮ็ดผู้หนึ่งก็ควายมาลงกับเหยี่ยเท่านั้นแหล้ว ติดตามติดตามครับพี่น้องครับ บรรยากาศบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย ควายหน่อยควายใหญ่กำลังเข้าบ้านครับ ควายเจ้าเดียวเด้อครับนี่หลายหลาย เบิ่งที่ละครับ
กล้วยเจ้าวัดบ่
ควายแม่น้ำหมดบ่ครับนี่ อ๋อควายสามเจ้า
กูเดียวกูเดียวแกะลาดเตือนนี่ครับ
<laughs> แม่น้ำเจ้าของควายเพิ่นครับ
ไปที่นี่ตัวลาดลาดลาด
บรรยากาศยามเย็น ภาพอาจสิมืดนี้เด้อครับเด้อ เบิ่งที่ละครับ บ่มีหยัง คือเก่า <laughs> เฮ็ดหยังเพื่อน
ไม่เหียบ
มีเห็นบ่ เอามันเหลียวด้วย
เลียวอยู่นะ
ว้ายกูหงว่าตัวเป้าใหม่ไหมมาเป้าใหม่สดมา บ่คือเลยเพี้ยน อันนั้นใส่ไฟเลยสุมไฟขึ้นห้อง สีอย่างมือครับมันนี่มานอนหน้าเด้อ เฮ็ดมีหีบก่อน มีหีบ เหลียวบ่เนาะมีหีบกู
บ่เลี้ยวครับบ่เลี้ยวบ่เลี้ยว
ไม่ดาวไปทั้งเดียววะเนี่ย
ครับ ปลาหมึก
เนี่ยค่อยมี
ปลาแห้ง มีผักบัว แล้วก็ขาดบ่ได้คือ
เจลครับเจล
เจียวเข้า เอาเพื่อนนะ ค่อยๆเด้อระวังมือเด้อ
พอไป
เออพอแล้วพอแล้ว
โอ้ย
มือไม่เหี่ยวกู
โอ้ย
<laughs>
คนบ่เคยเฮ็ด
มือมีหีบไว้ดิ
อย่าฟ้าเพื่อน
ค่อยๆเฮ็ดได้เพื่อนนะบางที
เดี๋ยวมันบด มันจะบดในเห็นบดมันเสียวเสียว
ระวังมือเจ้าของ มีสิบาทมือเด้ ว่าแต่ก็เอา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 ก็ที่นั่นก็พอเหรอ ปิ้งที่พ่อกินข้าวห้องนี่นะแล้วก็บอกพ่อใหญ่เพิ่นนี่
ใส่ปลาหมึกก็เป็น
มันผู้เฒ่า
เออ
ใส่ถุงนะ
ใส่ถุงไปคนก็ได้
กับข้าวยามเย็นนะครับ
ย่ำใส่
ปลาแดก
เกี๊ยวปลาหมึก
ปลาหมึก
กับปลาแห้ง
เกี่ยวบองผักเพิกครับเฮา กับกล้องไฟ รอบเย็นครับรอบดึก สวัสดีครับ ตอนนี้บรรยากาศตีสาม ประมาณตีสี่จังสิเด เดินเคียงต่อครับ น้ำในสามันยัง มันยังอันนี้อยู่ครับเนี่ยบ่เห็นหรอกครับ นั่งอยู่ข้างฟิงไฟ ฟังเสียง สนูเวาครับ ตีสามกว่าๆกับทีมงานครับ อาปะห่ม มาเต็นมานอนกัน นอนหน้าครับมัน บรรยากาศตอนตีสาม เดี๋ยวตีสี่ก็สิได้เดินเคียงต่อครับ ตีสี่กว่าๆด้วยพี่น้องอ่ะกี้เขาน้ำกันครับ กี้เขา เขาไม่ <laughs> เป็นไงหัวหน้า เคียงบ่ติดบ่ เป็นน้ำมันบ่เด้อเฮ้ย
อ๋อ มันหลายอยู่ดิ เรื่องแห้งโพดเอ้า
น้ำมันมีในสายบ่
หืมเดี๋ยวตัดมันติดก่อนเปลี่ยน
ก็จะก็ไปหยอดบอกพ่อใหญ่เนี่ยไป
หืม
หยอดบอกพ่อใหญ่ก่อนนั่น ก่อนมันสิแจ้งเราบอกเพิ่นนำเนี่ย
เงินมาเราตกใส่บ่
ไปไปหำไป เออ บอกคนเนี่ยโอ้ย
ยังไงสดเจ้าไปเจ้ามาอีก
มันสิแจ้งเราบอกเพิ่นว่า สิเดินเคียงต่อหรอว่าซั่น หยอดบอกเพิ่น เออ มันสิได้ลาบได้ลื่น บรรยากาศช้าพี่น้องเนี่ยเห็นบ่ กองไฟ
มันเขาเกียร์เป็นทาน
เต็นสนาม สวัสดีอีกทีตอนเช้าๆครับ
สิลำนาบุกวัด
ตอนเช้าๆ
แฟนบุกวัดมันนอนเฝ้าเครื่องได้นี่วะ
ตอนเช้าๆครับพี่น้อง น้ำกำลังสิบก
บ่มีหยัง ห้วยปล่อยก็แล่นตั้งแต่
น้ำกำลังบกครับ
ออกกำลังกายได้
ทีมงานเพิ่นมาสมทบเพิ่นสิไปตัดหญ้าเพิ่น
อยู่ไปใส่วะเด้ พากันไปใส่
เศร้าแล้ว
โดปีเนาะ ไป เออนาย
สิไปตัดหญ้าอีหลีบ่ดูนี่
ฮะ
ตัดหญ้า
แม่ไปตัดสามมือเรา
โอ้ย ขอบคุณแล้วเด้อเจ้าภาพเด้อ ฟ้าวมามันได้แทงเอียนเด้อ
ปีใหม่เด้อปีใหม่นี่บอกทีมงานนี่ล่ะว่ามาแทงเกียนมัน
ทีมงานไหน
แทงได้กินนี่ว่าคนจะไปตัดเนี่ย
เดี๋ยวไปหาป้าเลย
ก็
น้ำกำลังบกพี่น้องเอ้ย
ฮะ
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 หาป้าเลย
หาป้าเก่าตัวเก่าเลยล่ะหามีทุกข์
มองมึงไปจับแต่เสานั่น
หามีทุกข์ก็ยังคนน่ะต้องไป
นั่นเลยบ่
เดี๋ยวจักหน่อยประมาณเจ็ดโมง
นอนผมเบิดขึ้นเลยครับ
มองมึงไปจับแต่เสานั่นแม่จับแต่เสานั่น
ก็สิได้จับอยู่แล้วครับ
โอ้บักแต่ที่
น้องว่า
เออ
ที่ที่หาพุ่น
นี่ก็ทายดีขนาดมันนี่สิซื้อให้
ถอดไม่ออกก็
มาถ่ายคลิปแบบนี้นะ
ขวดขวด ขวดขึ้นเพื่อนขวดขึ้น ไปเรื่อยๆเคียง เคียงซอสามครับ ขวดขึ้นอีกขวดขึ้น อย่าไปสูนหัวกะโหลกมันเด้อ เอากระตาน่ะลงไปเอาเข่ากระตาน่ะมึงจับเบิ่งไอ้ด่างตองมันน่ะมันมันมันตั้นบ่ขันตั้นแล้วก็ เคลียร์เคลียร์ออกน้ำ กำลังโบกพี่น้อง หญ้าหลายแห่งจะได้หาแนวมาตัดหญ้าอยู่
เปิดได้พี่
เป็นไงท่าน เป็นไง
บ่เคยเสียของน้ำโพงอยู่
<laughs>
ของแนวที่
เปิดออกบ่ต้องปิดดอกเปิดบ่ต้องปิดท่านบ่ต้องปิดเปิดไปเลย มันบ่กระโดดออกดอก ว่าแต่เอาไอ้บิ๊กใส่มันใส่ครับ เอาไปหันละเจ้าก็สิได้ใส่คือเก่าหั่นละ เออ เห็นแล้ว ผ่านท็อปกับผ่านหวาน หวานเปิดดีมึงไอ้น้องเลย เหลือหลายอยู่นี่ มันเหลือหลายดอกบอกบิ๊กใส่ไม่จะบอกอยู่นี่หันเลย บิ๊กใส่ <laughs>
นี่จะบักรุ่นสองตัวโลเลย
ไปนั่งหัวหน้าท็อป ยังแถวแนวเกียร์ดิ
โอ้ชี้ชีพนะ
สี่สิบ
แม่
โอเคครับเดี๋ยวจัดให้ครับ ท่านหลังจากได้รับสี่สิบไปแล้ว นี่เด้อพี่น้องเด้อ
สวงวะ
ป้านี่เขาก็อยู่เขาก็อยู่หัวสาเลยครับนี่ บ่ได้บ่ทันได้เดินทางไปหอด ป้ายสาเด้เพิ่นเติมพลังมันก่อน
อืมมันก็นอนเอาซ้ำนี่ละมื้อนี้
<laughs> คุณครับหัวป้ายสา อันนี้เขาก็อยู่ฝั่งน้ำเฮา
มื้อนี้เอาซ้ำนี่ละ
บ้า สร้างว่าให้ทันเลย
ทำนี่ก็พอ
ผ่านสม ระวังน้ำบักจับเลยเหรอเฮ้ย
น้ำบักจับกับของนั่นละ บ่แม่นน้ำบักจับให้ดอกพี่
ฮะ
น้ำบักจับกับของ
<laughs> บ่
มันจะหัวเชิงนึงบนหัวก้างขาอยู่
ครับ หญ้าเชียวเฮาเฮาจับไปน้ำหญ้านะครับมันอยู่มันอยู่ในป่าผักบุ้งนี่แหละครับ คอยจับไปเอา ก็คือไปเรื่อยๆครับมันมีอยู่สามคนครับ สามสี่คน ผู้ที่สี่ก็บ่เต็มปานใดหรอกครับ <laughs> ไปเรื่อยไปเรื่อยเฮ้า ตามมาเลยท่าน บ่าวท็อป
ครับผม
ครับผม
อยู่บ่อยู่
ปากขาบด้วยนะ
เป็นไงหัวหน้า
อยู่บ่อยู่
ได้บ่
แล้วพ่อ
บนกี่ต้ม
คันโล นี่นะครับเหลือเหลือซ้ำนี่ละปวดเอวหันเลยเพราะก็มานั่งพักผ่อน กับทีมงานครับ
อยู่บ่อยู่นั่น
พูดไม่จะรุ่นนะ
โอ้มาตรฐาน
จะรุ่น
ผ่าน ผ่านท็อปครับผ่านท็อป แต่ว่าตัวอยู่ล่างน่ะเต็มเลยเลยเกียกอย่างเดียวครับ
อยู่ในผักบุ้งอยู่ในปลาผักบุ้ง
อืมเมียนอยู่ครับ
ป้าไว้กระดังขวดไป
นั่นเด้อ กะพอกันอีกทีนึงก็พูดละ กินข้าวกินน้ำครับ เสียสิ้นภารกิจพี่น้อง เรียบร้อย ปล่อยน้ำลงสา มุนอุยปุยปั้นลูกไม้ละบัดนี้ เตรียมตัวเดินทางกลับบ้าน พอกันอยู่บ้านผู้เฒ่าพี่น้อง